สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะในสัปดาห์นี้นะคะแม่ครัวหัววิทย์ก็มีเรื่องราวยังคงเป็นภาคต่อนะคะจากสัปดาห์ที่แล้วในส่วนของเรื่องราวที่เกี่ยวกับอาหารที่มีผลต่อการจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเพราะว่าอาหารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีสารก่อมะเร็งแฝงอยู่เมื่อเราบริโภคหรือรับอาหารต่างๆเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายก็จะไปทำให้เซลล์มะเร็งนะคะเข้าสู่ร่างกายเราแล้วก็ยิ่งถ้ามีปริมาณมากก็จะเกิดการสะสมและก่อให้เกิดโรคมะเร็งในภายภาคหน้าได้และที่เรากำลังพูดถึงนะคะอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีผลต่อการที่จะก่อให้เกิดโรคมะเร็งตับ ซึ่งก็เป็นโรคมะเร็งอันดับหนึ่งของคนไทยในปัจจุบันนี้นะคะที่เป็นกันอยู่ ก็เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะแซงในส่วนของมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกนะคะตัวมะเร็งตับเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยกำลังเผชิญโรคนี้กันอยู่ดังนั้นค่ะ วิธีการที่เราจะดูแลตัวเองในเบื้องต้นในการหลีกเลี่ยงนะคะเพื่อไม่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยจะต้องไปเกิดการเจ็บป่วยจากสารก่อมะเร็งที่มีผลทำให้เกิดมะเร็งตับเราก็ควรที่จะให้ความใส่ใจในสัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดกันไปถึงสองวัตถุดิบหลักๆนั่นก็คือในส่วนของกระเทียมแล้วก็หอมแดง ที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการประกอบอาหารส่วนใหญ่ของคนไทยเราเราก็จะพบเห็นได้ใน ทุกเมนูเกือบทุกเมนูเลยก็ว่าได้นะคะในบางครั้งจะบอกว่าก็เมนูผัดเราก็ต้องใช้กระเทียมอยู่แล้วเมนูทอดเมนูทอดบางทีเอ๊ะมีกระเทียมหรอแต่บางเมนูก็มีนะคะอย่างในส่วนของปลาทอดกระเทียมกบทอดกระเทียมก็จะมีกระเทียมเข้าไปเกี่ยวข้องเพื่อเพิ่มความหอมเพิ่มมิติในการทานอาหาร หรือในส่วนของต้มอ่าต้มบางทีก็เอ๊ะต้มมีกระเทียมไหมอย่างต้มจืดบางครั้งก็จะใส่กลีบกระเทียมทุบใส่ลงไปเพื่อทำให้น้ำต้มจืดเนี่ยมีกลิ่นรสที่หอมกลมกล่อมมากขึ้นนะคะอันนี้ก็มีแฝงกันอยู่ใส่ลงไป ดังนั้นคุณผู้ฟังก็ไม่น่าแปลกใจนะที่ทำไมเนี่ยเราถึงควรจะต้องพึงระวังสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาหารต่างๆเหล่านี้แล้วนอกเหนือจากกระเทียมกับหอมล่ะมีอย่างอื่นอีกไหมมีค่ะและในวันนี้แม่ครัววิทย์ก็มาฝากนำมาฝากคุณผู้ฟังกันและเป็นวัตถุดิบหรืออาหารที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะตัวแรกนะคะจะเป็นในส่วนของข้าวสารใกล้ตัวไหมคะใกล้ตัวมากนะคะข้าวสารเนี่ยเป็นของที่ทุกบ้านต้องมีติดครัวแล้วก็ติดตัว แต่หลายๆคนนะคะอาจจะไม่รู้ว่าข้าวสารนั้นเนี่ยเป็นอาหารที่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อรา หากเราเก็บไม่ดี โดยเฉพาะเก็บในที่ที่อับชื้น ยิ่งมีค่าเปอร์เซ็นต์ moisture content หรือค่าความชื้นสูงๆนะคะ ผู้ผลิตข้าวหลายๆรายเนี่ยก็จะต้องยิ่ง concern เกี่ยวกับปริมาณของความชื้นที่มีในเมล็ดข้าว เพราะว่าถ้าเมล็ดข้าวมีความชื้นมากขึ้น เชื้อราค่ะ จะเริ่มเจริญเติบโตขึ้นทันที และที่มากไปกว่านั้น เชื้อราต่างๆเหล่านี้ โดยเฉพาะ Aspergillus flavus สามารถผลิตสารพิษที่ชื่อว่า อะฟลาท็อกซิน ได้นั่นเองค่ะ โดยอะฟลาท็อกซินก็จะเป็นสารก่อมะเร็งที่มีผลทำให้ร่างกายเกิดโรคมะเร็งตับนั่นเอง อะฟลาท็อกซินนะคะสามารถทนทานต่อความร้อนได้สูง ซึ่งก็หมายความว่าแค่การหุงข้าว หรือการปรุงข้าวให้สุก ไม่สามารถกำจัดสารพิษอะฟลาท็อกซินนี้ออกไปได้ ถ้าเชื้อราได้เข้าไปในข้าวสารแล้ว ความเสี่ยงที่สารพิษจะปนเปื้อนอยู่ในข้าวที่เราหุงให้เป็นข้าวสวย ก็จะยังคงมีอยู่ ดังนั้นการที่เราบริโภคข้าวสวยที่มีอะฟลาท็อกซินอยู่ เราก็จะได้รับอะฟลาท็อกซินเข้าสู่ร่างกายแน่นอน การป้องกันที่ดีที่สุดคือการเก็บข้าวสารไว้ในที่แห้งและเย็น ย้ำนะคะว่าต้องแห้งนะคะ และถ้าคุณเก็บข้าวสารในที่ที่มีความชื้นน้อย เช่นในถังพลาสติกที่ปิดสนิท ก็ช่วยลดโอกาสการเกิดเชื้อราได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นค่ะ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงหลักๆเลย ไม่ใช่ว่า เอ๊ะ งั้นต่อไปเราจะเก็บข้าวสารในตู้เย็น หรือนอกตู้เย็นดี สิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่เราควรจะต้อง concern หรือพึงระวังก็คือดูสภาพแวดล้อมในเรื่องของความชื้น ที่จะทำให้มีผลในการปะปนเข้าไปในเมล็ดข้าว เก็บในสถานที่ที่มีความชื้นมากหรือไม่ เก็บในที่ที่เปียก เก็บในสภาวะอย่างไร ตรงนี้นี่แหละเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องพึงระวัง ถ้าคุณผู้ฟังนะคะเปิดถุงข้าวแล้ว เห็นว่ามีกลิ่นเหม็นอับ หรือเริ่มเห็นจุดราสีดำบนข้าวสารเหล่านั้น ให้ทิ้งทันทีเลยค่ะ เพราะถึงจะเป็นแค่ส่วนน้อยของข้าวสารที่เริ่มมีราขึ้น แต่เชื้อราอาจแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของข้าวที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าหมดแล้ว กระจายกันอย่างทั่วถึงไปหมดเลย ซึ่งก็เป็นผลนะคะ ให้ถ้าเรานำข้าวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาบริโภคก็อาจจะทำให้ร่างกายได้รับสารก่อมะเร็งขึ้น ดังนั้นค่ะมันก็เป็นผลพวงกับอีกเรื่องนึงนะคะว่าเคยมีการพูดถึงประเด็นที่ว่าเราควรจะต้องล้างหรือไม่ล้างข้าวสารก่อนนำมาหุง การล้างหรือไม่ล้างข้าวสารก็จะมีกระแสที่ว่าเนื่องด้วยข้าวนะคะจะมีในส่วนของวิตามินที่ละลายน้ำ ก็ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี อาจจะเราอาจจะสูญเสียวิตามินต่างๆเหล่านี้ไปขณะที่เราซาวข้าวหรือเอาข้าวมาล้างด้วยน้ำก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยข้าวบางยี่ห้อเนี่ยล้างครั้งเดียวก็พอหรือไม่ต้องล้างหุงได้เลยแต่สิ่งที่ตามมาในการซาวข้าวที่เป็นข้อดีมากๆนั่นก็คือเรื่องของการล้างทำความสะอาดสิ่งที่ปนเปื้อนมานะคะในบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนของฝุ่นผง หรือของเอ่อเชื้อราในระยะที่ยังไม่ได้สร้างสารพิษก็อาจจะทำให้ข้าวที่เราหุงนั้นเนี่ยมีความสะอาดปลอดภัยต่อการบริโภคมากกว่าการที่เราไม่ล้างนั่นเองค่ะ นอกจากข้าวสารนะคิดว่าหลายๆบ้านก็คงจะต้องซาวซาวซาวข้าวอยู่แล้วนะคะซาวข้าวโดยการใช้น้ำสะอาดเนี่ยอย่างน้อยสามครั้งนะคะหรือจริงๆเราก็บอกว่าจะกี่ครั้งก็แล้วแต่อาจจะไม่ต้องนับก็ได้แต่ให้สังเกตดูว่าซาวจนกว่าน้ำที่เราเททิ้งเปลี่ยนไปเนี่ย สะอาด นะแสดงว่าไม่มีสิ่งปนเปื้อนอาจจะมากกว่าสามครั้งก็ได้นะคะถ้าข้าวเราเนี่ยอาจจะมีฝุ่นผงหรืออะไรปนเปื้อนมามากครั้งที่สามน้ำอาจจะยังดูขุ่นอยู่ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าถ้าล้างได้ก็ล้างนะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงในส่วนของอันตรายที่จะได้รับมาจากการบริโภคข้าวนั่นเอง มาดูตัวที่สองตัวที่สองนะคะก็จะเป็นถั่วลิสงอ่าถั่วลิสงนี่ก็เป็น ประเด็นคึกโครมนะคะในเรื่องของการปนเปื้อนของสารอะฟลาท็อกซิน ซึ่งเราก็จะมักพบกันนะคะว่าถั่วลิสงเนี่ยเป็น วัตถุดิบหรือเป็นอาหารที่เราพบในทุกๆบ้าน เพราะว่ามีความอร่อยในตัวมีความมันนะคะยิ่งถ้าชอบใครชอบทานถั่วมันๆนะคะก็จะต้องนิยมในการบริโภคถั่วลิสงแน่นอนและถั่วลิสงก็ใช้ในการประกอบอาหารหลากหลายโดยเฉพาะในกลุ่มของก๋วยเตี๋ยวซึ่งถั่วลิสงต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเป็น วัตถุดิบนะคะที่ที่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนความชื้นและอากาศที่ไม่ถ่ายเท เชื้อราในส่วนของ Aspergillus flavus แล้วก็พวก Aspergillus parasiticus ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นเจริญเติบโตขึ้นแล้วก็ผลิตอะฟลาท็อกซินซึ่งเป็นสารพิษที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างรุนแรงขึ้นมา อะฟลาท็อกซินจะส่งผลกระทบนะคะ ต่อ ตับภายในร่างกายของคนเราอย่างรุนแรงเมื่อเข้าสู่ร่างกายสารนี้จะทำให้เซลล์ตับเสียหายอาจนำไปสู่การเกิดโรคตับแข็งและก็มีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับ ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ถั่วลิสงเป็นเชื้อรา เราควรเก็บถั่วลิสงในที่แห้งและเย็น หรือควรใส่ในภาชนะที่ปิดสนิทแล้วเก็บในที่แห้ง หากคุณผู้ฟังนะคะพบว่าถั่วลิสงเริ่มมีจุดสีเขียวหรือขาว หรือดำ หรือมีกลิ่นอับแปลกๆ แม้ว่าจะไม่เจอสีเขียวสีขาวก็ตาม อย่าเสียดายค่ะ รีบโยนทิ้ง เพราะการกินถั่วลิสงที่มีเชื้อราไม่คุ้มค่าต่อสุขภาพในระยะยาวของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งถั่วลิสงนะคะ หลายๆช่วงปีที่ผ่านมานะคะ เราก็จะได้ข่าวอยู่บ่อยๆนะคะ ว่าก็ให้หลีกเลี่ยงการบริโภคถั่วลิสงที่เราไม่แน่ใจในวันเดือนปีในการผลิตในการเอ่อ เตรียมเอาไว้ให้เราใช้ในการทำอาหาร อย่างในบางร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ผู้บริโภคหลายๆคนก็จะบอกว่าไม่เติมถั่วลิสงนะคะ เพราะไม่มั่นใจนะคะว่าถั่วลิสงนั้นเนี่ยมีเชื้ออะฟลาท็อกซินอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ ก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ทานไปเลย มาดูอีกหนึ่งวัตถุดิบค่ะ นั่นก็คือพริกแห้ง พริกแห้งเป็นเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ในอาหารไทยหลายเมนู ตั้งแต่ต้มยำแกงเผ็ดไปจนถึงน้ำพริก แต่ถึงแม้พริกแห้งจะมีความเผ็ดร้อน ซึ่งก็มีสารสำคัญนะคะ ช่วยในการต้านการอักเสบเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย แต่ เชื้อราค่ะ สามารถที่จะทนต่อสารสำคัญในพริกแห้งได้ แล้วก็เชื้อรายังเจริญเติบโตได้ดีในพริกแห้งที่เราเก็บไว้นานหรือเก็บในที่ที่ชื้นนั่นเอง เชื้อราที่พบบ่อยในพริกแห้งคือเชื้อราที่เป็นจุดสีขาวๆหรือเขียวๆ ซึ่งถ้าปล่อยให้เติบโตขึ้นมานะ เชื้อราต่างๆเหล่านี้จะสร้างสารพิษอะฟลาท็อกซิน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง และเราถ้าเราเก็บพริกแห้งนี้ไม่ดี เชื้อราที่ซ่อนอยู่ในพริกแห้งจะส่งผลให้พริกแห้งสูญเสียคุณค่าทางอาหารและกลายเป็นแหล่งของสารพิษ ดังนั้นเพื่อป้องกันพริกแห้งจากเชื้อรา เราก็ควรเก็บพริกแห้งในถุงที่ปิดสนิทและเก็บในที่ที่แห้ง ระวังไม่ให้พริกแห้งสัมผัสกับความชื้น หรือเราจะเก็บในภาชนะสุญญากาศหรือใช้ถุงซิปล็อกช่วยป้องกันอากาศและความชื้นเลยก็ดี แต่ก็ต้องบอกว่าของแห้งบางอย่างนะคะ เราไม่ควรที่จะเก็บไว้นาน ถ้าถึงในช่วงระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้มีการนำมาใช้งาน เราก็ควรที่จะเปลี่ยนแล้วก็ซื้อใหม่มาดีกว่า เนื่องด้วยราคาเนี่ยไม่ได้แพงมาก แล้วก็จริงๆเราสามารถทำเองได้นะคะ เราก็นำพริกสดนั่นแหละที่เราซื้อมาประกอบอาหาร เราอาจจะไม่ได้มาตากแห้ง เราอาจจะเอาไปอบแห้งนะ เดี๋ยวนี้ทุกบ้านก็จะมีตู้อบลมร้อน เราก็จะใช้ส่วนนั้นก็จะช่วยทำให้เราได้พริกแห้งที่มีความสดใหม่อยู่ตลอดเวลาได้นั่นเอง อันนี้ก็จะได้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการบริโภคพริกแห้งให้หลีกเลี่ยงสารอะฟลาท็อกซินนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาตามเรื่องราวดีๆนะคะ กันในช่วงที่สองของรายการค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะ ช่วงที่สองของเรานะคะ จริงๆแล้วเราต้องเป็นช่วงเปิดครัวหัววิทย์นะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เปิดครัวทำเมนูอาหารแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าเรากำลังเนี่ยทำความเข้าใจทำความรู้จักอย่างเข้มข้นเลยนะคะ เกี่ยวกับอันตรายจากอาหารที่มีความเสี่ยงต่อการให้เกิดโรคมะเร็ง โดยเฉพาะโรคมะเร็งตับ เพราะว่าอันตรายจากอาหารต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เป็นอันตรายจากสารพิษ อะฟลาท็อกซินนั่นเอง คราวนี้เนี่ยเราก็เลยมาทำความเข้าใจกันหน่อยนะคะ ว่าอันตรายจากอะฟลาท็อกซินเนี่ยน่ากลัวอย่างไร อะฟลาท็อกซินนะคะเป็น สารพิษที่เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านคงได้ยินกันมาตลอดเวลา แล้วก็เชื้อตัวนี้เนี่ยเป็นอันตรายทั้งในมนุษย์และก็สัตว์สามารถส่งผลกระทบต่อ อวัยวะในร่างกายไม่ว่าจะเป็นตับไต ระบบหายใจระบบทางเดินอาหารระบบประสาทระบบสืบพันธุ์รวมถึงระบบภูมิคุ้มกันซึ่งมีผลทำให้เกิดความผิดปกติทุกส่วนเลยดังนั้นนะคุณผู้ฟังถ้าร่างกายเรานะคะเกิดอาการผิดปกติอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเกิดจากสิ่งใกล้ตัวเราก็ได้นั่นก็คืออาหารนั่นเองเพื่อไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยจะต้องเกิดสิ่งผิดปกติอย่างนี้นะคะเพื่อให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารที่เสี่ยงต่อการให้เราได้รับอันตรายจากอะฟลาท็อกซินเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟังอาการผิดปกติบางอาการเนี่ยเราก็ไม่คิดนะคะว่าจะเกิดจากอาหารสิ่งใกล้ตัวเนี่ยที่ที่เรากินเราบริโภคเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านในครัวของเราเนี่ยมีผลทำให้เราได้รับสารพิษต่างๆเหล่านั้นและร่างกายเราก็แสดงออกถึงความผิดปกติเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว อาการต่างๆเหล่านั้นเช่นอะไรบ้างเช่น ภูมิคุ้มกันเราลดลงเอ๊ะทำไมช่วงนี้เราไม่สบายง่ายจังไม่สบายบ่อยความถี่ในการเป็นเป็นหายหายเนี่ยทำไมความถี่สูงจังนะคะอ่ะอันนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากสภาพภูมิอากาศแล้วมั้งอาจจะมาเกิดจากอาหารหรือของที่เราเก็บเอาไว้ในบ้านเนี่ยแหละค่ะลักษณะความผิดปกติต่อมาคือเด็กๆในบ้านโตช้าหรือแคะแกนกว่าปกติถ้าเป็นในทารกนะคะมีผลสืบเนื่องมาจากแม่ผู้เอ่อแม่ที่ตั้งครรภ์ถ้าได้รับสารอะฟลาท็อกซินไปเยอะๆสะสมในปริมาณมากทารกอาจจะพิการตั้งแต่กำเนิดซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีเฉพาะแค่ผู้ที่บริโภคไปอย่างเดียวถ้าผู้บริโภคต้องส่งต่อให้กับลูกที่อยู่ในครรภ์หรือผู้บริโภคนั้นเนี่ยไม่ได้บริโภคคนเดียวเป็นคนประกอบอาหารแต่ว่าทำให้อีกหลายๆคนกินด้วยก็ถือว่าเป็นการที่ มีอาหารที่ไม่ปลอดภัยจากอะฟลาท็อกซินปนเปื้อนอยู่ ถ้าเด็กๆได้รับก็ส่งผลต่อการพัฒนาร่างกายของเด็กๆนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังก่อให้เกิดความผิดปกตินำไปสู่เป็นโรคเกี่ยวกับตับ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งตับ โรคตับอักเสบชนิดเฉียบพลัน โรคตับวาย ตับแข็ง หากได้รับปริมาณอะฟลาท็อกซินในปริมาณที่มาก ในส่วนของการที่เราได้รับสารอะฟลาท็อกซินในบางครั้งเราอาจจะได้รับในปริมาณที่น้อย แต่ถ้าสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะแสดงอาการออกมาให้เราได้เห็น แต่ถ้าเกิดในครั้งนั้นเราได้รับอะฟลาท็อกซินในปริมาณที่มากนะคะ แบบว่า extremely high dose เลยเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะ ตับวาย ตับแข็งชนิดแบบเฉียบพลันขึ้นมา อันนี้ก็เป็นผลมาจากอาหารนั่นเอง ไม่น่าเชื่อนะคะ ไม่ใช่เกี่ยวกับสารเคมี สารปนเปื้อนจากมลภาวะอากาศหรืออะไรเลย เกิดมาจากอาหารสิ่งใกล้ตัวเรานี่เอง มีผลอย่างมากต่อร่างกาย และนอกจากนี้ก็ยังมีผลไปถึงภาวะบกพร่องทางสติปัญญานะคะ ที่เป็นผลมาจากฤทธิ์ของเชื้อ เอ่อ เชื้อราที่สร้างสารพิษอะฟลาท็อกซินนั่นเองค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าวิธีการในการที่เราจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับอะฟลาท็อกซินเนี่ยก็มีวิธีเหมือนกัน ซึ่งวิธีที่จะช่วยลดปริมาณอะฟลาท็อกซินในอาหาร เราอาจจะทำได้ดังนี้คือ หนึ่ง เลือกซื้ออาหารที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่สมบูรณ์ ไม่แตกหรือชำรุด มีส่วนประกอบและมาตรฐานความปลอดภัยที่น่าเชื่อถือ บ่งบอกถึงส่วนผสมที่ใช้วันผลิตวันหมดอายุได้อย่างชัดเจน หากเป็นอาหารที่หาซื้อได้ตามตลาดที่อาจจะไม่ได้ผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรมนะคะ ก็ควรเลือกของสดใหม่ ไม่มีกลิ่นเหม็นหรืออับชื้น ซึ่งก็เข้าใจนะคะ ในบางครั้งเราอาจจะ ไม่รู้ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอาวัตถุดิบอะไรมาทำให้เรานะคะ เพราะว่าในหลายๆอย่างเนี่ยมันมีเรื่องของกำไรขาดทุนเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็อาจจะต้องพิจารณาในหลายๆด้านนะคะ ว่าของหรืออาหารที่เราซื้อนั้นเนี่ยมีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใด ในส่วนของวัตถุดิบนะคะที่ เราจะซื้อแล้วก็มาประกอบอาหาร ก็ควรซื้อในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ควรซื้อมาปริมาณเยอะๆนะ เห็นกับราคาที่พอซื้อใน ปริมาณที่มาก พอชั่นที่มากจะได้ราคาที่ถูกลง แต่ถ้าเราเนี่ยประกอบอาหารอยู่บ่อยๆ แล้วเราใช้หมดในระยะเวลาไม่นานมากก็สมเหตุสมผล แต่ถ้าไม่นานๆทำทีนะคะ อันนี้ก็ก็ควรที่จะซื้อในปริมาณที่พอเหมาะในการทำระยะเวลาจะได้เก็บไม่ต้องนานจนเกินไป และที่สำคัญก็คือเพื่อช่วยลดความเสี่ยงที่เราจะทำให้วัตถุดิบต่างๆเหล่านั้นเกิดเชื้อราแล้วก็อาจจะเผลอนะคะนำมาใช้ในการประกอบอาหารในภายภาคหน้าแล้วก็ดูเลือกซื้อปริมาณวัตถุดิบให้เหมาะสมกับความต้องการในการใช้นั่นเองค่ะในส่วนของขั้นตอนนะคะที่จะช่วยให้เราลดปริมาณอะฟลาท็อกซินได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคัดแยกส่วนที่ปนเปื้อนการล้างการบดการปอกเปลือกแต่ถ้ามีอยู่แล้วแล้วไม่มั่นใจทิ้งเลยค่ะวิธีการที่ง่ายที่สุดทิ้งในส่วนนั้นเลือกใช้ส่วนที่ดีก็จะทำให้อาหารของเรามีคุณภาพที่ดีนั่นเองค่ะนอกจากนั้นก็ควรปรุงอาหารด้วยความร้อนและอาจลดปริมาณนะคะในส่วนของสารที่ปนเปื้อนมาอย่างอะฟลาท็อกซินได้แต่ ไม่สามารถที่จะ ทำลายอะไรปริมาณอะฟลาท็อกซินได้เลยนะเพราะว่าอะฟลาท็อกซินนั้นทนทานต่อความร้อนที่อุณหภูมิสูงมากๆอาจจะลดได้นิดหน่อยนะคะที่ไม่ติดมาแต่ถ้าติดมาอยู่กับวัตถุดิบอยู่กับอาหารแล้วแล้วก็ความร้อนก็เอาไม่อยู่ค่ะหรือนอกจากนั้นนะคะอาจจะนำไปแช่ในน้ำปูนใส หรือน้ำขี้เถ้าเพื่อช่วยยับยั้งฤทธิ์ของอะฟลาท็อกซินในอาหาร แต่ก็ต้องบอกว่า เมื่อ ร่างกายเรานะคะบริโภคเข้าไปแล้ว ในกระเพาะอาหารปฏิกิริยาทางเคมีอาจกระตุ้นให้เชื้อรากลับตอบสนองและก็ยังคงเป็นอันตรายต่อร่างกายนั่นเองค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าข้อมูลนะคะที่เอามาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆแล้วที่สำคัญเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ทาง หน่วยงานภาครัฐนะคะองค์กรของเราอย่างกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยถึงกับกำหนดค่าปนเปื้อนของอะฟลาท็อกซินในอาหารไว้ให้ไม่เกิน ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมซึ่งการบริโภคอะฟลาท็อกซินนะคะในปริมาณดังกล่าวอาจไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพแต่ถ้าเราได้รับเชื้อเอ่อเชื้อราที่สร้างอะฟลาท็อกซินแล้วก็ทำให้ร่างกายได้อะฟลาท็อกซินไปเรื่อยๆบ่อยๆก็จะทำให้ร่างกายเกิดการสะสมแล้วมีสารอะฟลาท็อกซินในร่างกายเกิน ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลิตรนั่นก็ทำให้ร่างกายส่งผลนะคะแสดงอาการในการเป็นโรคมะเร็งหรือโรคที่มีผลชัดเจนทั้งต่อตับต่อสมองต่อพัฒนาการนะของร่างกายเราถ้ายังไม่เห็นผลเราต่อเรานะคะอาจจะส่งผลไปต่อรุ่นลูกรุ่นหลาน ให้เกิดขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของลักษณะการประกอบอาหารการเก็บรักษาอาหารการเลือกซื้อการบริโภคถ้าเราแก้ไขนะตั้งแต่ตอนนี้นะคะก็จะดีนะคะที่เราได้เริ่มในวันนี้ยังไงก็ยังไม่สายนะคะถ้าเราหันมาดูแลสุขภาพนะคะเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ควรจะให้การดูแลด้วยเช่นเดียวกัน ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ฟังไว้นะคะ เป็นไงคะ ใกล้ตัวมากๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ฟังก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆนะคะ ที่ทำให้แม่ครัววิทย์มาฝากนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ รวมถึงสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะคะ ขอขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอส เอ็น ดอท คอม ขอขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท พบแพทย์ ดอท คอม แล้วก็เว็บ Wikipedia นะคะ ที่มีข้อมูลดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้แม่ครัววิทย์ได้รวมมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ ส่วนสัปดาห์หน้า จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็ฝากคุณผู้ฟังติดตามกันได้นะคะ แล้วก็อยากจะหรืออยากจะให้แม่ครัววิทย์นำเรื่องราวอะไรมานำเสนอ แม่ครัววิทย์ก็จะนำมาฝากกัน จะเพิ่มให้มีความหลากหลาย ให้มีความใกล้ตัวกับเรามากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ เกี่ยวกับอาหารที่มาฝากคุณผู้ฟังกันในทุกๆสัปดาห์ของแม่ครัววิทย์ by ครูชมบีค่ะ สัปดาห์นี้คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ